จากร้านบีบีกันอุบลครับ วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2568 บีบีกันกระบอกนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็น ซิก P320 ในเวอร์ชัน Wilson Combat นะครับ WE เอามาทำในรหัสรุ่น A17 V2 นะครับ ซิก P320 ก็ทุกคนก็รู้กันดีนะครับ บรรจุเข้ากองทัพสหรัฐนะครับ บริษัทสำนักแต่งปืน Wilson Combat ก็เอาปืนรุ่นนี้มาแต่งขายนะครับ เปลี่ยนเป็น grip ด้ามกัดสไลด์แบบนี้เลยนะครับ WE ก็ทำโมเดลปืนจริงรุ่นนั้นนะครับ ตัวปืนราคา ตุ๊ดๆจำราคาไม่ได้ 4,300 บาทนะครับ ตัวปืนเปล่าเนาะค่าส่ง 100 บาทนะครับ ลูกค้าจ่ายหมดเนาะลูกค้าสั่งแก๊สเพิ่ม 1 กระป๋อง ซิลิโคนแล้วก็กระสุนนะครับ วันนี้อัดคลิปคนเดียวก็เติมแก๊สทางร้านเติมแก๊สแล้วก็กระสุนมาแล้ว ผมก็จะยิง test ให้ดูนะครับ โอเคนัดสุดท้ายสไลด์ก็ค้าง สวยครับ ปืนจริงรุ่นนี้นะ สวยมาก Wilson Combat เอาไปแต่ง ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับ ที่ร้านมีบีบีกันอยู่หลายรุ่นนะ มีอยู่ 40-50 แบบ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ไลน์ ID ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ ส่วน blank gun ก็มีครับ มีอยู่100กว่าแบบนี่นะ blank gun ก็มีอยู่หลายรุ่นครับ ถ้าใครยังไม่มี ก็ต้องรีบเก็บครับ เพราะว่ามันจะหมดแล้ว โอเคครับผม